ก็สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาแบบคลิปสั้นๆนะครับ จะเป็นการแนะนำแอปแอปหนึ่งนะครับ ก็คือแอปนี้นะครับ ก็สามารถเล่นได้ทุกอย่างนะครับ มีทุกค่ายให้เล่นนะครับ มีทุกเกมนะครับ คาสิโนสดก็มีนะครับ ทั้งหมดหกค่ายนะครับ เกมสล็อตก็มีนะครับ นี่ครับ ค่าย pg ก็มีนะครับ ทุกเกมจะรวมอยู่ในแอปเดียวนะครับ สำหรับแอปนี้นะครับก็จะมีกิจกรรมเยอะแยะนะครับ ในการรับรางวัลนะครับ กิจกรรมก็จะมีหลายอย่างนะครับ ก็เข้ามาดูได้ตรงนี้นะครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็น วี ไอ พี ที่ท่านเติมเงินเข้ามานะครับ จะมีสิทธิพิเศษมากมายนะครับ ก็เข้ามาอ่านกันได้นะครับ ตรงนี้ก็ยิ่งเล่นยิ่งปลดล็อกก็ได้ยิ่งรับเงินรางวัลมากขึ้นนะครับ ก็สำหรับวันนี้ผมก็มาแนะนำแอปเล่นสล็อตประมาณนี้ครับ แอปนี้คือดีที่สุดแล้วที่ผมเล่นมานะครับ ก็มาแนะนำประมาณนี้ครับสำหรับวันนี้ ก็วันนี้ผมก็มาประมาณนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็สวัสดีครับ ขอบคุณครับ